สองเฒ่ามักม่วนพาเลาะอีกแล้วพี่น้อง อุทยานแห่งชาติ National Park อันนี้เป็นเขตอุทยานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ส่วนไหน เขาจะแบ่งพื้นที่ให้ประชาชนมานั่งปิกนิก วันนี้ก็มีคนมาปิกนิกแต่เช้าเลยนะคะ ก็รุ่นนี้ก็หลบเลี่ยงเอาเวลาทำคลิป เดี๋ยวก็ แฟนก็จะย้ำไม่ให้ส่งเสียงดัง รบกวนเขา บ่ให้เว้าหยังนะ ตอนใส่เสียงก็จะเป็นหวัดนะคะ เพื่อนๆต้องขออภัยด้วยค่ะ จำเป็นต้องใส่เสียงเนาะ แต่ว่าเสียงต้นฉบับเสียงนกร้อง ไม่ได้ลบออกนะคะ เสียงนกร้องนี่คือเสียงธรรมชาติเลยค่ะ แม่น้ำกับป่า ที่จริงสวยมากนะคะ แต่ว่าเฮ็ดคลิปบ่เก่งนะพี่น้อง เฮ็ดวิดีโอบ่เก่ง จริงๆแล้วสวยงามมาก เหมือนเฮาเบิ่งในหนังไหมคะ หนังของออสเตรเลียเนาะ ภาพยนตร์เนาะ ก็จะมีวิวภูเขา มีวิวป่าต้นไม้ ให้ฟังเสียงนกธรรมชาติ ได้บรรยากาศไหมคะ ที่จริงวิวแม่น้ำกับป่านี่ ก่อนที่จะมาถึงตรง National Park สวยมากนะคะ แต่ว่าไม่สามารถจอดรถได้ข้างทาง ถ้าจอดรถได้นี่ โอ้โห วิวอย่างงามเลยค่ะ ขนาดในป่านะคะ เขาก็ยังมีขยะให้คนมาปิกนิก แล้วก็มีขยะให้ มีถังขยะให้เก็บ <laughs> พูดผิด มีถังขยะให้เก็บ แล้วก็มีเตาปิกนิก มีเตาย่างบาร์บีคิวฟรี ทุกที่นะคะ ถ้าเขามีที่นั่ง มีบริเวณแค่ไม่มาก เขาก็จะมี <coughs> เตาย่างบาร์บีคิว ขออภัยค่ะ ให้ผู้คนที่มาเที่ยวพักผ่อน เตรียมของมาย่างบาร์บีคิวกินจั่งซี้นะคะ กินแล้วเพิ่นก็มีถังขยะให้เก็บพร้อมจั่งซี้ ถึงเวลาก็จะมีรถเก็บขยะมาเก็บถังขยะ ทุกที่แทบบ่มีขยะเลยเด้อค่ะ ไม่มีขยะเลย บ้านเพิ่นเฮ็ดได้คักคัก บริหารได้คักนะคะ ป่าก็จะเป็น ส่วนมากก็จะเป็นต้นยูคาลิปตัส เขาเรียกกัมทรีเนาะ มีกรีนทรีกับเรดทรี มีสองสายพันธุ์ แล้วก็มีห้องน้ำด้วยนะคะ ให้มาเที่ยวเล่นแล้วก็มีห้องน้ำให้เข้าให้ใช้นำจั่งซี้นะ เรากำลังจะกลับก็มีรถนักท่องเที่ยววิ่งเข้ามาอีกคันหนึ่ง สะดวกสบายทุกที่ค่ะ นี่มาเจอของดี เห็นเห็ดก็ลิ่วๆ เลย แต่ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดกินได้ไหม แล้วก็ถ่ายทำเฉยๆ นะคะ ไม่ได้ไปสัมผัสเห็ด <coughs> งามคักเนาะค่ะ แล้วก็มีเห็ดอย่างอื่นขึ้นที่ขอนนะคะ ขึ้นที่ขอนไม้ แต่ว่ามันมองไปเห็นดอกใหญ่เลย แต่มันไม่สามารถเดินเข้าไปถ่ายทำได้ ออนซอนเนาะค่ะ ออนซอนเสียงนกฮ้อง เก็บภาพเห็ดสวยๆ <laughs> มาฝาก ป่าก็ไม่ได้รกนะคะ ถ้าแฟนเพิ่นให้ย่างก็สิเข้าไปถ่ายเห็ดอย่างอื่นได้อยู่นะคะ อันนี้เพิ่นว่าพอแค่นี้แล้วว่าซั่น ถ่ายตั้งแต่อยู่ข้างนอกนี่ล่ะพะนะ <laughs> บ่ให้ย่างเข้าไปในป่าแหมค่ะ ก็บ่เลิกปานใดเด้ หั้งบ่ให้ย่าง อยากถ่ายทำภาพเก่งๆ นะคะ ไปเห็นของจริงแล้วเขาสวยมาก ในรัฐนิวเซาท์เวลส์ ประเทศออสเตรเลีย ป่าธรรมชาติ National Park ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ